กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรและผู้ยากจนที่มีปัญหาความเดือดร้อนด้านหนี้สิน ปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบจากเจ้าหนี้ และการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ จะเห็นได้จากการดำเนินงานของกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สามารถช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรและผู้ยากจนได้เป็นจำนวนมาก จากข้อมูลปีพ.ศ. 2534 ถึงปัจจุบัน เกษตรกรและผู้ยากจนของจังหวัดอ่างทอง ได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น 217 ราย เป็นเงิน 62 ล้านบาทเศษ ช่วยไถ่ถอนที่ดินจำนวนทั้งสิ้น 1,268 ไร่ นางพยาวปั้นทรัพย์ปัจจุบันอายุ 61 ปี เป็นเกษตรกรหมู่ที่ 5 ตำบลศรีพราน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นเกษตรกรรายหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินและใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการกู้ยืมเงินนอกระบบ โดยการนำที่ดินทำกินไปให้เจ้าหนี้ยึดไว้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพยาวปั้นทรัพย์ อายุ 61 ปี อาชีพเกษตรกร ทำนา34 ไร่ ทำอ้อย 15 ไร่ 2 งาน เอาที่ไปเข้าไว้แล้วก็ทางนี้ทางกองทุนนี่ก็ช่วยเหลือ ไปถ่ายออกมา อาชีพเกษตรกรมีความเสี่ยง ที่ผ่านมามันประสบภัย ภัยธรรมชาติหลายอย่าง มีเพี้ยกระโดดมั่ง น้ำแรงน้ำไม่มีมั่ง ตอนนี้ก็ขาดทุนเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะ โอ้โห เมื่อก่อนเป็นหนี้ดอกนอกระบบ ดอก เงินเยอะดอก102 102 บาทต่อเดือนน่ะ นี่เป็นล้านล้านน่ะ แล้วนี่นอกระบบอ่ะไม่กี่เดือนก็ <laughs> หากินก็ไม่ทันกิน ลำบากมาก ปัจจุบันนี้เริ่มดีขึ้นค่ะเพราะดอกเมื่อก่อนนี่นอกระบบดอกจะแพงใช่ไหม พอมา เข้ากองทุนนี้ดอกน้อยคงปีละ25,000เริ่มดีขึ้น พอส่งปีละครั้งเนาะ ชีวิตดีขึ้นค่ะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยพอไม่มีหนี้นอกระบบเราก็ไม่เครียดเงินพอหมุนเวียนค่ะ มีเวลาไปรับจ้างเขา ไอ้คุยทำนะทำเกษตรกรนี่แน่ทำคุยร่องน้ำทำร่องน้ำซ้อมข้าวรับจ้างก็ไป ทำทุกอย่าง ทุกวันนี้ความหวังของป้านะ ก็อยากมีอนาคต อยากจะส่งหลานเรียนหลานยังเล็กเด็กอยู่ยังเล็กอยู่ อยากส่งให้เขาเรียนสูงๆ จะได้มี งานทำดีๆ ป้าขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ช่วยเหลือป้า และป้าก็จะพยายามใช้หนี้ให้ตรงกำหนดเพื่อจะได้ไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนคนอื่นต่อไป
และนี่คือตัวอย่างของลูกหนี้ที่ประสบความสำเร็จจากการให้ความช่วยเหลือของกองทุนหมุนเวียน โดยได้นำที่ดินที่ได้รับความช่วยเหลือมาทำประโยชน์ สร้างรายได้ สร้างมูลค่าให้กับผลผลิตเพื่อจำหน่าย และนำเงินที่ได้มาชำระหนี้กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกร และผู้ยากจนต่อไป บริหารเงินได้ บริหารหนี้เป็น ชีวิตมีสุข สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง โทร 035620525 สำนักงานเกษตรอำเภอตามภูมิลำเนาของผู้ขอกู้ ธกส.ตามภูมิลำเนาของผู้ขอกู้ สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โทร 022807750 หรือ 022807753 หรือติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง